Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. When she walks, she's like a
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง minnn a วันนี้เราจะมา unbox และตกแต่ง tuelight กันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง เปิดมาก็จะเจอสายคล้องเป็นอย่างแรกเลย อย่างที่สองก็จะเป็นแท่งไฟ แล้วก็มีคู่มือของแท่งไฟ เก็บค่ะ ตอนนี้เราต้องการแค่แท่งไฟเท่านั้น คือหลังจากที่เห็นอะถ้าถามว่าเหมือน พี วี ซี ไหม มันก็เหมือนแหละ แต่ว่าถ้าถามว่าต่างกันไหม มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะ แต่อันนี้มันก็สวยอยู่นะ มันว่าไม่ได้ สวยอยู่ที่แปลว่าสวยอะ <laughs> แล้วก็ด้านข้างมันก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ส่วนด้านล่างจะเป็นช่องใส่ถ่าน ตัวนี้ใส่ถ่านเป็น สาม เอ สามก้อนนะทุกคนใส่เข้าไปได้เลยใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองเทสไฟกันว่าติดทั้งสามแบบหรือเปล่า โอเคติดทั้งสามแบบเลย เราจะมาเริ่มแต่งแท่งไฟกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะจะต้องหมุนน็อตทั้งสี่มุมออกก่อน แล้วก็ไขควงจะใช้เป็น เอ่อ กล่องนี้นะคะ ตัวที่สองแถวที่สอง พี เอช ศูนย์หลังจากหมุนน็อตออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาตกแต่งแท่งไฟในธีม Under the Sea โลกใต้ทะเลที่ไม่มีปลา เพราะว่าปลาหมดแล้ว เหลือแต่หอยกาบกับสมอเรือได้แหละ ไม่ติด แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะใส่โฟมเพื่อความปุ๊กปิ๊ก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแท่งไฟธีม Under the Sea โลกใต้ทะเลที่ไม่มีปลา เป็นยังไงชอบกันไหมทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย